อ่านอ่ำติล่ะ
เอา <laughs>
กินติล่ะ แซ่บบ่
เป็นจังได
นัว
นัวนัวไปว่าหยัง
แซ่บ
นัวไปบ่แม่นว่าแปลว่าเข้มเด้นัว <laughs> นัวแปลว่าแซ่บ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
สปอตไลท์
มื้อนี้ อบไก่บ้านครับอบไก่น้ำ ยามค่ำ
ต้องปิด
อ่ะคือให้เนี่ยเดี๋ยวสิเฮ็ด อบไก่น้ำก่อน อันนี้ตำเครื่องมาเรียบร้อยครับ ตะไคร้ แล้วก็ ตะไคร้ขี้มิ้นแล้วก็กระเทียม พริกไทยเม็ดน้ำ ไก่สองตัว
ทำไม
ใส่สมุนไพรพอแล้วมั้ง
เรือไง
ใส่ลายก็เผ็ด
เรือเขาพูดไม่เล่นเหรอเรือไม่ได้ใส่
ไก่ต้องเป็นไก่ บ้านจังสิแซ่บครับ ใส่ขมิ้นน้ำครับ น้ำ น้ำจะได้เหลือง สีสันเดี๋ยวต้องปรุงก่อนจักหน่อยนึง แล้วเราชูรสที่ใส่ รสดีก็ได้ ใส่น้ำปลาแหน่หน่อยนึง ตัวนี้หน่อยนึงให้มันนุ่ม ไก่สีนุ่ม รสดี ตัวนี้เป็นรสดีครับ
หลอกใส่ไหม
รสหน่อยนึง ไม่ต้องหลาย
มันนัวรสดีเลยล่ะ
กรอบมาจังหน่อย ซอสฝาเขียว หน่อยนึง คลุกเคล้าลงไปครับ มือคนก็ได้ครับ
สูตรอินเดีย
อินเตอร์เดีย
สูตรไทยก็ได้ดอก
ใช้ก็ได้ครับ แต่แต่ความถนัดครับสิใช้มืองุมก็ได้ นี่ครับสีสันอยู่เป็นอย่างนี้ครับ ไก่บ้าน เป็นยังต้องใส่หม้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นสิว่าเด้ เดี๋ยวเพิ่นสิตั้งกระทู้ถามว่าคือต้องใส่หม้อหนึ่ง ตัวนี้คือ นี่ไก่ข้างในนี่บ่มีน้ำมีหยังเลยเด้ นี่แหละแห้งๆไว้นี่แหละ มันสิบ่ใหม่บ่เพิ่นสิว่าเด้ มันสิใหม่บ่เพิ่นสิว่านะ มันนี่ก็นี่ใบกรูดใส่นะ นี่นะ พวกซี่หอมพวกหยังค่อยใส่ทีหลังก็ได้ห้วยนะ เต้าว่างแล้วบ่
ว่างแล้ว เต้าใดให้อบเต้าใด
เต้าบุญ
อันนี้ก็ว่าง
เดี๋ยวหาหมอหน่อยก่อน ข้างล่างนี่บ่มีน้ำมีหยังเด้ไก่มักซื่อๆ
อืม
แล้วน้ำว่างเครื่องสินะ บางคนคือว่า เวลาเปิดไฟมันสิไหม้บ่เพิ่นสิว่านะ
อืม ไปกัน
เดี๋ยวต้องมาเบิ่งไหม้บ่ไหม้
นี่บ่เป็นสูตรอิตาเลียนมัน
ไหม้บ่ไหม้ก็ต้องเบิ่งก่อนครับ ตัวนี้นี่จะ กำหนดได้ ไก่อ่อนจากน้ำไก่แก่จากน้ำสินะ
อืมนี่เขาใส่จากน้ำ
อืม
สามน้ำ
บ่ไก่รุ่นนี้สองน้ำพอ
อืม
มีไก่ไก่กลางบ่
ถ้าน้ำตัวนี้ฮ้อน ถ้าน้ำตัวนี้ฮ้อนปุ๊บก็คือ
ไก่กลาง
เอาน้ำตัวนี้ไปเทถิ่มแล้วเอาน้ำมาใส่ใหม่ครับ
อืม
เทออกคือน้ำหนึ่งแล้วก็ใส่อีกน้ำหนึ่ง ถ้าไก่เหนียวๆแห้งก็สามน้ำสี่น้ำนี่ทั้งไตบ่มีหยังเลยครับไก่เบิ่งนะ บางคนว่ามันสิบ่ใหม่บ่เพิ่นสิว่า เก็บไว้น้ำครับ
ไก่ตีกับไก่
อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำสุกครับ อ่ะสุกแล้วสองน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวมาซองให้เบิ่ง นะ บ่มีการใหม่ บางคนเพิ่นคิดว่ามันสิใหม่นะ นี่น้ำมันขึ้นมาหลายแล้วนะน้ำในหม้อ
อืม
สองน้ำ ไก่ร้อนนี่สองน้ำ โอ้ยฮ้อน เดี๋ยวเตรียมถาด มีถาดยังไงบ่
ถาดนี้
เอามาใส่ไก่
ถาดอะไรถาดถาดห้องกินยังไงน่ะบอก
เนี่ยจะเหลือยังไง เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่ง
ถาดไอ้นี้ก็ได้
ครับ บ่มีน้ำนะครับตอนอบ นะ ได้ตัวใด
ไม่ถามที่จะวางไว้น่ะ
เออได้ได้ได้ตัวนั้นได้
ไหนนั่งเอาอันไหนมา มันน้อย
เรียบร้อย
โอ
สีสัน
้
ไก่บ้าน
ท้องโตบน
สอง ว่าคาถาแล้วบางหนึ่งคือสิหล่นเนาะ
แม่น หล่นตีขางน้อย
เครื่องเทศครบหอม
สมุนไพรไทยจีน
สมุนไพรไทยทุกอย่างเป็นสมุนไพรเบิด ตัวนี้สิเฮ็ด
ไอไอเข้านานไปไหน
ตัวนี้สิเฮ็ดน้ำจิ้มก็ได้เด้ บ่เฮ็ดน้ำจิ้มก็ได้ก็กินได้กันกินกับข้าวเลยก็ได้
แม่นอันนี้มันอันนี้มันบ่แม่นน้ำจิ้มเด้มัน
หือ
มันมัน
ตำตำพริกใส่แล้วเด้
บ่จะเฮ็ดน้ำจิ้มแบบ จะเฮ็ดน้ำจิ้มแบบพริกสดอัน
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆก็ได้
อืม มา
อ๋อ
บ่เฮ็ดก็ได้แล้วแต่
จะใส่พริกแน่เลย
อันนี้ลองชิมเบิ่ง ไก่อบไอ้น้ำ ไก่บ้านเนี่ย
โอ้ยหลายของกินข้าวไปบ่หันนั่นพ่อ
ใช่ละอันใส่กระดูก ตับกับไต
ว่าว่าเราเกิดค่อยมา
ตับกับไตเขาบ่ให้กิน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าห้ามให้กิน
แซ่บอยู่
มันสอนยาก
บ่อีหลีเขาตับกับไตเขาบ่ให้กิน
เพราะว่ามันหน่อย
ผู้เฒ่าตัว
มันหน่อย
แซ่บ
แต่แท้ผู้เฒ่าสิกินเองนะ
ของแซ่บอยู่เนาะ
สมัยก่อนมันบ่มีตลาด
เสียสมัยก่อน
ต้องเอาแบบติดติดหนังแบบนี้อร่อย
ขาย ขาไก่ตัวหนึ่งก็ได้กินอันเดียวเนาะ
บ่เพิ่นถือตัวไตเพิ่นว่ามันสิสอนยาก ผู้เฒ่าแต่ก่อนโบราณ ตีนก็บ่ให้กินได้เนาะที่จริงเนาะ
อืม
มันไปเที่ยวหัวเขา
ตีน ตีนกับตับ
ถ้ากินต้องกินสองข้าง
กับไต อืม
แต่จริงๆเพิ่นตัวไว้กินเอง
บ่ตก
มันไปเอาไปกินเองมันหน่อย
นอกนั้นกินได้เบิด
<laughs>
สมือเฮากิน
ฝนมาแล้วบ่เอาฝนมาอีกแล้ว
ตัวนอนของน้องให้เป็นแต่หยินเด้
โอ้เย็น นี่นอนอยู่นี่เย็นสบายเลย
โอ้เนาะ สิเจ็บไหมวะ
บ่มีดอก
เย็นสบายบ่นอนเถียง
เอาคือบ่กินลองซิมึงจ้ะ
นานเย็นขนาด
เย็นมันยุ่งกัด เดือดยิงไปทางไหนยุ่งจุบยุ่งจุบยุ่งจุบ
ต้องเอาผ้าคลุมหัว
อ่ะอิงชิม
แม่หน่อยไปทางไหนคือบ่กิน
นี่มันต้องนอนหมองนี้แถวๆนี้มันจังเป็นตาอยู่
ปกติมันจะมีน้ำจิ้มแต่ว่าตัวนี้ก็
นอนอยู่นี่บ่มียุงได
กินได้เลยได้เอากินเลย
แต่ต้องเอาผ้าคลุมหัว
ป้าสินอนไสนอน
มันอาจจะบิน
อืม
หมองนี้บ่
ข้างหู
เปื่อยพอดีสองน้ำ
อืมเป็นเลย
บ่ได้เปิด
เอาคืออื้อ
บ่ได้เปิดกับบ่กัด
เอา ฝนมาแล้วเห็นบ่นะ ฝนมาแล้ว พอสิตามมาแม่
กินน้ำแม่แล้วพอจะกินข้าวแล้วมั้งไหนน่ะ
เอาซิมมังกร
เที่ยงเนี่ย บ่ได้หอดทุบ่ได้หอดทุน
ซิมมังกร
เอา เมา แม่น
นี่นะครับ อันนี้ อบ ไก่บ้านอบไอ้น้ำแบบ สูตรแถวๆนี้แหละครับศรีสะเกษเพิ่นอบแบบนี้ใส่
สุดแล้วนี่
จักแม่นอีหยังแถวๆ
ใส่ขี้หมิ่นใส่ หม้อหนึ่ง ไก่ใต้น้ำ
ป่ามันกับว่าป่ามัน
บ่แม่น
มากินข้าวมา มาเด้อทุกคน เดี๋ยวมันสิเย็นมันบ่แซ่บเด้
ปวดหัวบ่ได้
พอสิตาข้าวเจ้าบ่
ปาชิตะ อย่ากินน้อยนะ ขี้เกียจตักบ่อย ต้องตักทีเดียวเยอะๆเดี๋ยวจะสิตักหลายเทือตักมาหลายหลายๆเทือเดียวโลด
มาซิมเบิ่งมันเป็นจังไดนี่
พี่โทษไปใช่ละพี่โทษ
โอ้ยเขาหา
บ่าวโทษไปทางใด
โทษไปทางไหน
โทนไม่มีที่นอนไปหาที่นอน
บ่าวโทนบ่มีหม่องนอนไปนอนหม่องไหนนอนนี่
อ่างขอกล้วยหรือเปล่า
รอรอพุ่นละวะ
หน้าต่างอำเภอบ่
แม่น ตอนนี้ข้ามไปหลายอำเภออยู่
บ่ กลับไปอำเภอหนึ่งเว้ย
รอพูดดู
เอาคือจะใส่ตะเกียบแม่นางกินอยู่บ่
ปิจิ
บ่
อาชิตะ อาชิตะ
เอาแม่กินข้าวเลยมา
กินคำใหญ่
ครับ วังเสาร์ก็ซื้อเนื้อมาอันนี้ก็ซื้อไก่มาครับ <laughs> อยากให้เฮ็ดอีกเห็นเบิ่งเคยเบิ่งในคลิปเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้กินก็ลองให้เฮ็ดให้กินเบิ่งนะครับ
ๆแม่ชิตากินบักพริกเทื่อละสองหน่วยนี่
ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ มื้ออื่นวันที่สิบหก ขอให้ ถูกหวย
โศกหมาน
รางวัลที่หนึ่งลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
คือว่าดี